สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน วันนี้พี่ช้างจะมาลง2ตัวล่างนะคะ แล้วก็วิ่งล่างนะคะ2ตัวล่าง2ตัวบนนะคะท่านผู้ชม มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเจ็บคอรู้สึกมันแบบอะไร คอติบๆเสียง แหบๆนิดนึงนะคะ มาก่อนอื่นที่พี่ช้างจะมาลง2ตัวล่างให้นะเอามาเปรียบเทียบกันทั้งหมดอะค่ะท่านผู้ชมอันนี้ที่พี่ช้างพูดว่ามันเคยหลุดไปแต่ว่าเลข7กับเลข0เนี่ยมันจะไปตรงกันหลายๆหลายๆสูตรนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็เลข7กับเลข9นะคะ นี่ก็7กับ9นะคะ เดี๋ยว สูตรอันนี้ก็7ก็มีนะคะ แต่งวดแล้วมันไปขึ้นข้างบนแต่งวดนี้เราไม่แน่ว่า น่าจะมาเพราะว่ามันจะมีอีก2สูตรที่มันมาตรงกันที่มันจะมี6 7เหมือนกันนะคะอีก2สูตรมันก็มี6 7พี่ช้าง ก็เลยเลือกมาที่ เลข7นะคะเลข7กับเลข9นะคะ แล้วก็อีกสูตรนี้ มันจะมี0กับ3นะคะ อีกสูตรนี้ไอ้ที่มันเคย เดินยาวมาตลอดนะคะมันก็มี0กับ9นะคะ มี1ด้วยนะคะแล้วสูตรนี้มันก็จะมี1ด้วยนะคะท่านผู้ชมมันมาตรงกันนะคะ แต่บางสูตร2งวดนี่มันจะตรงกันนะคะบางสูตรนะ บางงวดนะคะงวดที่แล้วมันจะตรงกันแต่งวด ก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาไม่ตรงกันนะคะงวดก่อนหน้านั้นจะออกคนละสูตรคนละตัวนะคะแต่อีกงวดนี้จะตรงกันนะคะแล้วก็งวดนี้ก็จะตรงกันนะคะงวดนี้ก็ตรงกันแต่ถ้าสมมติว่าไม่ตรงกันเหมือนตัวนี้นะก็น่าจะออกเป็นคู่หรือเปล่านะคะพี่อันนี้ตรงกันนะคะท่านผู้ชมนี่ตรงกันนะคะ ตรงกันเลข1นะ แล้วที่เลข0ที่พี่ช้างจะเอามาจับด้วยก็คือ อันนี้ สูตรนี้กับ อีกสูตรที่เดินดีนี่เนาะ เลข0นะ งวดที่ผ่านมาเขาตรงกันยังไงเดี๋ยวเราดู <coughs> ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม งวดที่แล้วเขาก็ตรงกันเลข5นะคะ แล้วงวดก่อนหน้านั้นก็จะเหมือนอีกสูตรนั้นเนาะคนละสูตรนะคะ อันนี้ก็เหมือนสูตรนั้นแต่นี้ ไม่ตรงกันก็มาออกคนละตัว อีกสูตรนี้มันตรงกันนะคะ แต่อันนี้มันจะเดินดีกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ใช่นี่เนาะอันนี้เคยเดินมาก่อนแล้วแต่ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันนะ มันมีประมาณนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะมาจับให้นะคะ ส่วนเลขวิ่งบนหรือว่าอะไรนะสองตัวบนนะพี่ช้างก็จะเอามาเอาจากที่นี่แล้วก็มาเอาจากมังตัวบ้างนะคะ เอาจากมังตัวบ้างที่มันจะตรงกับสูตรนี้บ้างมันมีหลายสูตรนะคะ พี่ช้างเขียนไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ มาเขียนบนก่อนเนาะ เขียนบน อันนี้บนใช่ไหมใช่ใช่นี่เลขบน สองตัวบน อะไร60เนาะ แล้วก็80 50 61 81แล้วก็10มาอีกหนึ่งตัวค่ะ11อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น80 50 51อ่ะ ใช่ใช่เอา51นี่สองตัว บนนะคะ นะนี่สองตัวบน จะใส่ตรงๆก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมใส่ตรงไปเลย เข้าจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วไปเดี๋ยวพี่ช้างจะเขียนสองตัวล่างให้อีกนะคะ สองตัวล่าง อันนี้คลิปสั้นๆเนาะคลิปมาลง เนาะ ลงคลิปสั้นๆนี่เป็นล่างนะคะ เป็นล่าง ล่างแล้วก็ นี่ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ นี่ก็จะเป็น อย่างนี้ อีกสูตรหนึ่งก็เอาประมาณนี้ นี่เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวพี่ช้างดู อันนี้ใส่ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ใส่ตรงๆเลย ถูกก็ได้ไปนะคะ แต่พี่ช้างไม่รู้นะคะว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ จะมาหรือไม่มาเนี่ย ไม่รู้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชม พิจารณาด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้2ตัวล่างค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> เขียนผิด สองตัวล่างเราจะไปเขียน อะไรล่างเฉยๆ อันนี้2ตัวล่าง ค่ะ2ตัวล่างเดี๋ยวพี่ช้างจะเน้นให้นะ เน้นให้ว่าเอาตัวไหนบ้าง เอาตัว เดี๋ยวดูแป๊บนึง ตัวนี้ ส่วนบนนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เอาตัวไหนอีก กลัวมันเบิ้ลเอาแบบนี้ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ คลิปมันหลุดอะค่ะ อันนี้พี่ช้างเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม2ตัวล่าง2ตัวบนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็ใส่บนตรงๆไปเลยค่ะไม่ต้องกลับแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้จะเอามาใส่ล่างด้วยก็ได้นะคะ แล้วส่วนล่างก็อันนี้2ตัวบนจะมีกี่ตัว2 4 6 8 9ตัวแต่ตัวเน้นมีแค่4ตัวเองนะคะ ตัวเน้นมีแค่4ตัวรวมกับตัวนี้ก็ได้นะ ตัวเน้นนะ แล้วก็ตัวล่างก็มันจะเน้นอยู่ประมาณนี้นะคะ ล่างก็เน้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ไม่ต้องเน้นแล้วเนาะใส่น้อยๆไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนวิ่งก็ตัวนี้บนล่างนะคะท่านผู้ชม วิ่งไปเลยค่ะนะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามทุกๆท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่ช้างตลอดมาก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ท่านจงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่1หรือ2ตัวบนหรือ3ตัวบนก็แล้วแต่นะคะขอให้ถูกขอได้เงิน ขอได้เงินเงินทองหลั่งไหลมาเทมาอย่างสายน้ำแม่คงคาทุกๆท่านนะคะขอให้สมหวังปรารถนากันนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม